ตอนนี้ KTC มันกรอกกันเลยว่าเราจะจ่ายกี่บาท จ่าย20พอละ
หยอดเหรียญทีละเหรียญสอดธนบัตรทีละใบเครื่องไม่มีระบบทอนเงิน
จะมีโลโก้ขึ้น อัตโนมัติ
ยอดเงินเกินจะเก็บไว้ให้ใช้ในครั้งถัดไป กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมภายใน 60 วัน ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ดูตรงนี้ นี่ KTC 25 โลโก้อาจจะยังไม่มี เดี๋ยวรอดู message message มาละ นี่นะ KTC 25 บาท เรียบร้อย